ถามว่าจ่ายเงินหลักหมื่นกับเก้าอี้นวดไฟฟ้าจะคุ้มไหม อ่ะโอเคตอบอย่างนี้ดีกว่า คุ้มไม่คุ้มขึ้นอยู่กับการใช้งานมากกว่า ถ้านวดบ่อยแล้วก็ใช้งานทุกวันนะครับสำหรับผมผมรู้สึกว่าโคตรคุ้ม ลองนึกภาพตามก็ได้เก้าอี้นวดไฟฟ้าหยอดเหรียญตามห้างใช่ไหมครับ สมมุติว่านวดครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะมีสัก หกสิบถึงแปดสิบ บาทป่ะ หรือว่าเพื่อนๆนะครับจ่ายเท่าไหร่กันบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย สมมุติว่าถ้านวดทุกวันหรือว่าอย่างน้อยๆครับอาทิตย์ละสามวันก็ตกน่าจะประมาณสักเกือบเกือบสองร้อยป่ะนะครับ เดือนหนึ่งก็น่าจะตกเกือบเกือบพันบาทนะครับ คูณหนึ่งปีเข้าไปก็น่าจะมี หมื่นสองพัน คูณสามปีเข้าไปก็น่าจะ สามหมื่นหกพัน นะครับ เกือบเกือบสี่หมื่นบาท ถ้าซื้อเก้าอี้ตัวหนึ่งนะครับ ราคาสักประมาณ สี่หมื่น ผมตีอายุการใช้งานสักห้าปีแล้วกันเนาะนะครับ ก็ตกปีละ แปดพัน บาท เดือนหนึ่งก็ตกประมาณหกร้อยกว่าบาท ตกวันหนึ่งก็แค่ยี่สิบสองบาทเอง ถ้ายิ่งใช้บ่อยนะครับสำหรับผมยิ่งรู้สึกว่าโคตรคุ้มเลย ถ้ามีสมาชิกในครอบครัวนะครับใช้ร่วมด้วยนะครับ อย่างเช่นพ่อแม่นะครับ หรือว่าภรรยานะครับ ก็ยิ่งคุ้มเข้าไปอีก สรุปง่ายๆเลยครับ ก็คือยิ่งใช้บ่อยนะครับ ยังไงก็คุ้ม